เชิญเลยครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง นี่ก็เป็นรอบสองนะครับที่อยู่บนเวที ครับวันนี้นะครับทางกลุ่มสื่อวิทยุ ประชาชนเพื่อประชาธิปไตย นะครับที่มีการขับเคลื่อนมาพร้อมกับพี่น้องประชาชนนะครับกรณีของศาลรัฐธรรมนูญนะ ผ่านมานั้นเนี่ยนะครับพี่น้องก็คงจะได้รับฟังนะครับวิทยากรพร้อมกับนักจัดรายการนะครับของคลื่น วิทยุนะครับของกลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานคร หรือจะเป็นทางด้านจังหวัดนนทบุรีปทุมธานีแล้วก็ทางสมุทรปราการนะ ครับวันนี้ การต่อสู้หรือการขับเคลื่อน การตั้งกลุ่มขึ้นมานั้นเนี่ย เราต้องการนะครับให้ ทุกๆพื้นที่นะครับของการรับฟัง เราต้องการให้เกิดความสามัคคีเกิดขึ้น ในหมู่ของ นักจัดรายการแต่ละสถานีเพื่อเป็นปึกแผ่นแล้วก็นำเสนอข้อมูลข่าวสารที่ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมาส่งไปถึงพี่น้องประชาชน ซึ่งก็ได้รับฟังกันนะครับไม่ว่าจะเป็นที่กรุงเทพปริมณฑลหรือในต่างจังหวัด นะครับนี่ก็ได้ข่าวนะครับว่าพี่น้องของเรานะครับทางภาคเหนือและภาคอีสานนั้นจะมาสมทบกันในวันพรุ่งนี้ปรบมือดังๆครับ เราบอกแล้วนะครับว่า กลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหรือกลุ่มกวปนั้นเราทำงานค่อนข้างที่จะอิสระ ผลประโยชน์ทั้งปวงนั้น ทำเพื่อพี่น้องประชาชนเป็นหลักในส่วนตรงนี้ ต้องทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งนะ บางครั้ง การเดินทางของกลุ่มนั้นเนี่ย อาจจะไม่ถูกใจ คนบางกลุ่มบางจำพวกก็คงจะไม่เป็นอะไรเพราะเป้าหมายนั้น มันรอเราอยู่ข้างหน้านั่นคือเป้าหมายใหญ่นะ ครับวันนี้ สิ่งที่เราเดินทางมาที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนก็คงจะเข้าใจกันหมดแล้ว แต่เราก็จะมีแถลงการ เพื่อส่งไปถึงนะครับ องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่กำลังสร้างปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนและคนไทยทั้งประเทศกันอยู่ในขณะนี้ เดี๋ยวเราจะเปิดแถลงการนะครับในส่วนตรงนี้ ให้พี่น้องประชาชนนะครับที่ รับฟังและรับชมกันอยู่เนี่ยได้รับทราบนะครับการทำงานของกลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตย แถลงการครั้งที่หนึ่ง ของกวปกลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตยสิบสามสถานี กรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ในต่างจังหวัด ข้อที่หนึ่ง ให้ตุลาการศาลให้ตุลาการรัฐธรรมนูญทั้งเก้าท่าน ทบทวน บทบาทและหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ ข้อที่สอง ให้ตุลาการรัฐธรรมนูญทั้งเก้าท่าน ยุติการปฏิบัติหน้าที่ทันทีและแถลงการขอโทษพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ข้อที่สาม ให้องค์กรตุลาการรัฐธรรมนูญ ผ่านการเลือกตั้งจากพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ แล้วเข้ามาปฏิบัติหน้าที่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญต้องมาจาก ประชาชนเท่านั้น นี่คือแถลงการนะครับของกลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตย และท้ายสุดนะครับต้องขอบคุณนะครับพี่น้อง ที่ร่วมเคียงบ่าเคียงไหลต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลง อำนาจ ที่กำลังครอบงำประเทศกันอยู่ในขณะนี้ ผมคิดนะครับว่า แนวความคิด หรือบทบาทของพี่น้องประชาชนเนี่ยค่อนข้างที่จะพัฒนาและก็ก้าวหน้าอยู่ทุกวัน แม้แต่บางครั้งนะครับ กลุ่มคนบางกลุ่ม ไม่สามารถนะครับที่จะ ติดตาม หรือก้าวให้ทันพี่น้องประชาชนเลยแม้แต่นิดเดียววันนี้ปรบมือให้กับทุกท่านด้วยครับ และสุดท้ายนี้ ทางกลุ่มกวป เราขอบอกนะครับพี่น้องประชาชน ว่าเราทั้งหมด เราจะร่วมเดินเคียงคู่กับพี่น้องประชาชนเพื่อได้ประชาธิปไตยกลับคืนสู่สังคมประเทศไทย ไล่อัปปีจังไรออกไปจากประเทศนี้ ครับในส่วนตรงนี้ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ในโอกาสต่อไป การทำงานของกอปโดยเฉพาะในเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เราจะขับเคลื่อนกันนะครับอยู่ประมาณสักสามวันนะ สามวันผมคิดว่าพี่น้องประชาชนจะร่วมเคียงคู่กับกลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตยครับ ส่วนสถานการณ์ต่อไป มันจะไปบรรลุ ในสิ่งที่พี่น้องประชาชนเรียกร้องหรือเปล่าเนี่ย วันนี้ผมบอกตรงๆนะครับเราไม่เคยคิดคาดหวังอะไร วันนี้พี่น้องประชาชนกลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตย เราไม่ได้มาไล่ใคร แต่เราต้องการความชอบธรรม ที่เกิดขึ้นในประเทศนี้ เพราะที่มาที่ไปนะครับของ องค์การตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มันมีที่มาที่ไปไม่ชอบ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าประชาชนเนี่ย ติดตามข้อมูลข่าวสาร ไม่อย่างนั้นนะครับผมคิดว่า พรรคเพื่อไทยหรือรัฐบาลที่มาจากเสียงส่วนใหญ่ของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเนี่ย วันนี้ดับเครื่องชนแล้วครับไม่ยอมรับคำวินิจฉัย ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ที่ได้อำนาจ มาจากคมช.แล้วก็ไม่ได้ยึดโยงกับอำนาจของประชาชนตรงนี้เราและพี่น้องประชาชนทั้งประเทศรับไม่ได้ สิ่งเดียวนะครับที่เราจะฝากกล่าวณเวทีแห่งนี้ ถ้าคุณมีจิตสำนึกที่ดี มีความเป็นประชาธิปไตย ดังนานาอารยประเทศวันนี้ ไม่จำเป็นต้องให้พวกเรามาไล่ สำนึกผิดชอบชั่วดี แก่ขนาดนี้แล้วเนี่ย ถ้าไม่มียางอายน่าจะไปลาตายซะ แต่ถ้าคิดนะครับว่าคำพูด หรือการนำเสนอของกลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหรือการเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชนเนี่ย ถ้ายังมีสำนึกบ้างสักนิดหนึ่ง หันซ้ายแลขวา ไม่ต้องไปบอกใครหรอก บอกลูกบอกหลานมึงพากูไปวัดหน่อยได้ไหม กูจะไปถ่ายบาปให้กับพี่น้องประชาชน ผมหวังนะครับว่าเราจะเดินคู่ไปกับกวป.ทำหน้าที่ในส่วนตรงนี้ต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับพี่น้องครับ เรายังไม่หมด นะครับเราจะอยู่กันตรงนี้นะยาวนานจนถึงสว่างเดี๋ยวเราจะจัดรายการวิทยุตรงนี้นะ ไปจนยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้ววันพรุ่งนี้ขอพี่น้องนิดนึงครับ ลางานสักหนึ่งวัน นะลางานสักหนึ่งวัน
มันอยู่กันสามวันลาแม่งอีกสองวันไปเลย
เอาวันเดียวก่อนค่อยๆ นะค่อยๆนะเราทำตามสากล เราอย่าไปทำแบบ
ทำ ทำตามสากลเจรจาและยิงเลย
อืม ไม่ใช่
หลักสากลบ้านพ่อบ้านแม่มึงหรือไง
เราค่อยๆยกระดับไปเรื่อยๆยกระดับไปเรื่อยๆนะครับ พรุ่งนี้เราจะส่งหนังสือ ให้นะ กับองค์กร ทั้งเก้าท่าน แล้วไปพิจารณาทบทวนตัวเองเราไม่ได้ไล่ เราจะเปิดช่องทางไว้ให้ออก ถ้าเปิดช่องทางให้ออกแล้วไม่ออกเราจะปิด ปิดทีนี้ นะก็หมดโอกาสวินิจฉัย เราก็จะให้ประชาชนที่มารวมตัวกันหลายพันคนช่วยกันวินิจฉัย